สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ มาทานข้าวครับ มาเด้อครับ มาเด้อ ทอดเนื้อหมูครับ ก็ตำถั่ว กินข้าวก่อน
มาเด้อมาเด้อ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ
ข้าวเที่ยง
มาเด้อครับ ข้าวเที่ยงครับ ทอดเนื้อหมู ต้มหน่อไม้ หน่อไม้ลวก ตำถั่ว เดี๋ยวไปเปิดหน้ายางอีกครับ ข้าวเช้านะครับผม อยู่บ้านแม่ครับตอนนี้ มาเด้อครับ มาเด้อครับ เห็นไหม
ไปสกลบ่
อืม
มาประจำวัน บางวันไปมองเต็ม
มันมี แค่ยังน้อยนึงหมดแล้ว
การนะ
มีแต่เวียก น้อยนึง ลำสองลำแล้ว
เอาไม้สังไพรนี่กันซื้อนะ เอาไม้นะ
บ่เอา ผ่านยาก
หนา ไม้สังไพรไม่ได้อึด
เอาไม้สังไพรนะ
มึงบอกว่าเอามาอีก ก่อน ก่อนยังไง
ผ่าเอา
ง่ายนะแม่มันอ่อน หางจีแก่นะมันอ่อนยังหมด พอได้นั่ง อ่อนนะก็ไม่เหี่ยว มันเป็นมันแก่ไหมหรอกนะ
อืม
มันแก่มันสิได้ถึง แม่สั่งมา
เราจะเกิดมีรถ
นั่งที่หอน ข้าวในแม่ตำก็แซ่บส้มถ้าไปแดกมันเหม็นคือแซ่บ
เอามาปลูกมันก็หายางมาลงตัวนั้นไง ปลูกไว้เพื่อน้อง
คือมัน
ตัวปีบอก
อืม ไปต้อง
อืม สาเวลาเป็น
กว่าอย่างนี้ มันซื้อมาแม่ผูกใหญ่กว่า
ทำงานตัวอย่างเมื่อคืน
ปลูกมันใช่ปะ มันหลายร้อยเนาะ ราคาของ
ร้อยหนึ่งร้อย
ประมาณ
อืม
มันก็ปลูกมันก็ ซื้อปุ๋ยมาจากกระสอบ เอาปุ๋ยมาแต่เพื่อน
รถสอบ
ยังเอาไปใส่อัน ยา
ก็อย่างก็ได้มัน สูบเต็ม ผมไม่ใช่อย่างเครื่องนะ ใช่สองสอบ
ใส่สองสอบ ตำหงตำคั่ว เดี๋ยวมาเดียวมาคั่ว
เมื่อแรงจะห่อเข้าไปนั่น เมื่อเราก็จะกินข้าวเมื่อคืนนี้ก็เข้ามา มวย
ก็จะวิ่งอ่ะ แม่ก็ยังอยาก
กินแล้วอิ่มเร็วเลย
มา กินข้าว ข้าวแล้วก็ต้มไม้ ไปนอนหน่อย นอนตื่นมาก็ น้ำแห้งเลย
ว่านี้เขาก็ต้มน้ำไม้แล้วก็มือ ใส่ถ่านแล้วก็มือก็มากพอดี ช่วยน้ำละลาย
ต้ม ก็น้ำปลา กลางคืนจะไม่หมดปะหมอให้ ลงถ่าน มาจากสอบ
มันจะทำกินข้าวเด้อครับ
เด้อน้องเด้อ ข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยง เอามาที่นี่หน่อย
ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับ อิ่มนะครับเมื่อกี้นี้ มีเสียงดังก็เลยปิดไว้ก่อน ขอบคุณนะครับ ทานข้าวกับแม่เดี๋ยวออกไปสวนยางครับ เดี๋ยวไป เปิดหน้ายางอีกก่อน เหลือเยอะอยู่ครับที่ยังไม่ได้เปิด สวนยางอาจจะได้สดที่นู่นอีกครับ วันนี้ ที่นี่บรรยากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะโกรธเอา <laughs> คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ นะ
ยากันยุง
ฮะ ต้องจุดยากันยุงครับเพราะว่ายุงเยอะสวนยางไปแล้วครับบ๊ายบาย